ผลที่กลับมาซ้ำเป็นรอบสามนะครับ
ค่ะ
วันนี้สักลายมือไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพบกันนะครับ สวัสดีครับ
อา สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามชื่อเล่น
ชื่อ ชื่อณัฐวรรณ ภูมิศิริค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อปิ๊กค่ะ
พี่ปิ๊กนะครับ
ค่ะ
พี่ปิ๊กได้ได้สักลายมือกับหมอปุญรอบสองรอบสามวันนี้วันนี้รอบที่สองวันนี้รอบที่สาม
วันนี้รอบที่สามนะคะ ค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
ก็
ไม่ได้เจอหมอปุญก็ สอง ปีแล้วค่ะ
เอ่อสักไปสองปีแล้ว
ค่ะ
เอ่อรอบหนึ่งรอบสองก็คือสองปีแล้วในวันนี้มารอบที่สาม
ก็ ก็ห่าง ก็ห่างก็ สอง ปีอะค่ะไม่ได้เจอ
ค่ะแล้วเป็นยังไงตั้งแต่เมื่อก่อนที่ได้เจอกับหมอปุญแล้วสักลายมือไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ นะคะมีสิ่งดี
อืม
ๆ เข้ามาในชีวิตอะขึ้นเรื่อย ๆ ก็พอ รู้ว่า หมอปุญจะมา อะไรเงี้ย
อืม
ตื้นตัน <laughs>
เออเนาะแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะจากที่เราเคยเจอเมื่อก่อนเนาะ
สวยขึ้นใช่สวยขึ้นครับ
ใช่สวยขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ตื้นตันแบบ
อืม
อยากมาเจอหมออีกรอบหนึ่ง
ค่ะเนาะเหมือนวันนี้เราได้มาเติมพลังอีกเพิ่มให้มันยิ่งดีขึ้นไปอีกเนาะโอเควันนี้รอบที่สามก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่ง
โอเคครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยิ่งขึ้นไปค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่บิ๊กฝากถึงคนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรก แล้วแบบเหมือนลังเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คนไหนที่แบบว่าดวงตก หรือว่าทุกข์ใจอะไรนะคะ ก็มาหาหมอปุญได้นะคะ เป็นที่ หมอก็เป็นที่ปรึกษาให้ในเรื่องแบบเสริมดวง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบทุกข์ใจ มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาหาหมอปุญนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ